สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โครงสร้างโดยใช้โปรแกรม Civil Frame นะครับ นี่จะเป็นโจทย์ที่ผมได้มาครับ ซึ่งผมก็จะได้เขียน number of node แล้วก็ number of element มาแล้วครับ ซึ่ง สีเขียวจะเป็น number of node ครับ สีน้ำเงินจะเป็น number of element ที่ผมกำหนดไว้ เราก็มาที่โปรแกรม Civil Frame นะครับ อันดับแรกเราไปที่ Control Data ซึ่ง number of node number of element แล้วก็ number of material set นะครับ ถ้าดูจากโจทย์ที่ผมได้กำหนดไว้ก็คือ จะมี number of node นะครับ ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็ element 4 ชิ้นครับ ส่วน material set คือเป็น 1 เซตครับ ซึ่งโจทย์ให้มา 1 เซตในรูปกอไก่แล้วก็ใส่ไปครับ 5 4 ชิ้น แล้วก็ 1แล้วกดโอเคครับ ต่อมาเราก็มาที่นี่ครับ ซึ่งมันเป็นในแนวแกน x ครับ คือ y จะเป็น 0 ครับ เราก็มาดูที่ระยะ 1 ไป 2 นะครับ คือ 2 เมตร เราก็ดูครับ 2 6 10 14 ครับ ซึ่งในแกน y จะเป็น 0 เนี่ย เราก็ใส่ไปแล้ว 2 6 10เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็ไปที่นี่ครับ ดูจุด support ครับ จุด support จุดที่ 2 จะเป็น hinge ครับ ส่วน 3 4 5 จะเป็น roller ครับ ตามที่โจทย์กำหนดมา เราก็มาดูตรงนี้ครับ ถ้าเป็น hinge นะครับ ใน x y แกน x แกน y จะเป็น 1 ครับเราก็ใส่ไปครับที่จุดที่ 2 z จะเป็น 0 ส่วนถ้าเป็น roller ครับ x กับ z จะเป็น 0 ครับ y จะเป็น 1ก็ใส่ไปครับกดไว้เราก็ได้จุด support ออกมานี่ครับ ต่อไปเราก็ไปที่นี่ครับ ซึ่งจากโจทย์ผมจะให้นี่เป็นหัวนะครับ ก็เป็น 1 2 แล้วก็ 2 3 ประมาณนี้ครับแบบนี้ 1 2 2 3ส่วน material set ครับ ก็อย่างที่รูปกำหนดนะครับ คือมีเซตเดียวครับก็ให้เป็น 1แล้วกดโอเค ต่อไปเราก็ไปที่นี่ครับ ดูค่า e ครับ ค่า e โจทย์ได้กำหนดมาแล้วครับ ในรูปกอไก่ก็จะเป็น2คูณ10กำลัง6ส่วน a ก็จะเป็น 1.6คูณ10กำลังลบ1แล้วก็ i ก็จะเป็น8คูณ10กำลังลบ4ครับ ซึ่งเราก็ใส่แบบ 2e กำลัง6 อันนี้ก็จะเป็น 1.6 e กำลังลบ1อันนี้ก็จะเป็น 8e กำลังลบ4แล้วกดโอเคไปครับ ต่อไปเราก็มาดูที่ นี่ครับ ถ้าจากโจทย์จะเป็น 0.5 ครับ แรงมีทั้งหมด 4 แรง ซึ่งในแกน y ครับทิศทางลง ซึ่งเราต้องเขียนติดลบครับ ก็เป็นลบ 0.500 เรากดแล้วครับ เราจะได้แรงออกมาตามรูปเลยครับ ตามโจทย์ที่โจทย์กำหนดมา ต่อมาเราก็มาที่ process เพื่อเช็คครับ ถ้าขึ้นติ๊กถูกอย่างนี้แปลว่าเราทำถูกต้องแล้วครับ ต่อมาเราก็จะมาดู กราฟทั้งหมดครับ กราฟทั้งหมดก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ในรูปกอไก่ ซึ่ง นี่ครับ Axial Force จะไม่มีแรงกระทำในแนวแกน y ครับ มันเลยไม่มีแรง แล้วก็มา Shear Force อันนี้ Bending Moment ครับ แล้วก็ Reaction ซึ่ง Bending Moment เราสามารถเช็คได้ครับ ซึ่งเรามาที่ View แล้วเราก็ดูนี่ครับ Individual Element ครับ เราก็ติ๊กไปปึ๊บปึ๊บ ก็จะมีค่าบอกครับ เราสามารถเช็ค Moment x ได้ครับ ซึ่งสมมติเราให้ระยะเป็น1เมตรใช่ไหมครับ เราก็ดูนี่ครับ1เมตร โมเมนต์ก็จะเป็นลบ 0.03 ครับ เราสามารถดู AFD SFD แล้วก็ BMD ได้ครับ เราสามารถเช็คได้ ต่อมาเราก็มาดูที่รูปขอไข่นะครับ รูปขอไข่ก็จะเหมือนรูปกอไก่เลยครับ แต่ต่างกันที่ material offset ครับ ซึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Control Data นี่ครับ มีทั้งหมด โหนดมีทั้งหมด 5 ชิ้นครับ และส่วน element มีทั้งหมด 4 ชิ้น material มี2เซตครับ คือเซตที่ 1 กับเซตที่ 2 ครับ โจทย์ในรูปขอไข่เขาได้กำหนดมาแล้ว เราก็ใส่ไป 5 4 2 เซต กดออกไปต่อไปแล้วก็ไปที่ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ระยะ x นะครับ ก็จะเหมือนกับกอไก่เลยครับ เราก็ใส่เลยครับ 2 6 10 4ต่อมาเราก็มาดูที่ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกอไก่ ซึ่งอันนี้จะเป็นหัวท้ายครับ ผมก็จำหนดให้นี่เป็น1 2 2 3ส่วน material set จุดที่2ถึง4นะครับ จะเป็น2เป็นเซตที่2ครับ ตามที่โจทย์กำหนด นี่ครับ สีมันจะแยกออกมา เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ต่อมาเราก็มาที่ นี่ครับ ซึ่ง จุด support ครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ จุดที่2ก็จะเป็น hinge 3 4 5 ก็จะเป็น roller ครับ เราก็ใส่ไปครับ จุดที่2เป็น hinge 1 1ต่อมาเราก็มาที่ นี่ครับ ซึ่งรูปขอไข่เขาให้ใช้เป็น 2A ใช่ไหมครับ 2A ก็คือ2เท่าครับ ก็จะเป็น 3.2 e -1 อันนี้ก็จะเป็น 1.6 e กำลังลบ4ต่อไปแล้วก็มาดู นี่ครับ ซึ่งแรงก็เท่าเดิมนะครับ 4 แรงกระทำลงมาก็จะติดลบแล้วก็ใส่ไป เราก็จะได้ออกมานี่ครับ เราก็มาที่ process เพื่อเช็คครับ ขึ้นถูกหมดนะครับ แปลว่าเราทำถูก ต่อมาเราก็ไปที่นี่ครับ เช็คข้อมูล ก็จะเป็นแบบเดิมครับ นี่ครับ axial force ที่ axial force ก็จะไม่มีแรงกระทำที่แกน y เหมือนกันครับ ที่ขอไข่ นี่ก็เป็น shear force อันนี้ก็เป็น bending moment นี่ก็เป็น reaction ครับ ซึ่ง โจทย์ให้วิเคราะห์รูปกอไก่รูปและรูปขอไข่มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่า มันต่างกันอย่างไร อันนี้จะเป็นกอไก่นะครับ อันเล็ก ซึ่ง ต่างกันที่ displacement นะครับ displacement มันจะต่างกันเล็กน้อยครับ นี่ครับ ดูจากค่าที่ผมวิเคราะห์มาได้ displacement จะต่างกันครับ ส่วนค่าอื่นจะเหมือนกันทุกค่าเลยครับ จะต่างกันที่ displacement ตัวเดียวครับ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ โครงสร้างโดยใช้โปรแกรม Civil FEM ครับ ซึ่งกอไก่และขอไข่ต่างกัน ขอจบ แค่นี้ครับ